สวัสดีค่ะ RoomBaaa ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครั
สวัสดีค่
ะ
บ
ะ
พบกับเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วซีซั่นสอง อี พี ที่สิบ
สิบ
เออ สำหรับ อี พี ที่ที่ผ่านมาเป็นการวางแผน และเคลียร์ใจของท่านริมูรุ แล้วก็มีการวางแผนที่จะไปดูดวิญญาณฟาดฟันกับอาณาจักรฟามุตที่เคลื่อนทัพเข้ามา อืม เท่าไหร่นะ
สองหมื่นนาย
สองหมื่น เขาก็แบ่งเป็นส่วนๆนะ
ปนๆ กันนะ
ดูเหมือน
อืม
ปนๆกันเนาะ มีจอมเวทมั่ง
อืม
เท่านั้นเท่านี้ อะไรอย่างเงี้ย
ทหารรับจ้าง
คือสองเอ่อกองทัพ สองหมื่น นายอะ ริมูรุอะจะเข้าไปจัดการเอง คนที่เคลื่อนทัพมา แต่ว่าลูกน้องอะจะไปจัดการกับคนที่ประจำการอยู่สี่ทิศ
อ่ะ
อ่า ซึ่งเป็นคนละพวกกัน เพราะว่าริมูรุเป็น บอกเองว่าต้องการจะเลื่อนขั้นเป็นจอมมาร ก็เลยจะจัดการกองทัพ สองหมื่น นายเอง
ต้องจัดการเอง
ด้วยตัว ด้วย ด้วยตัวเองเพราะไม่อย่างนั้นจะไม่ได้
ต้อง
อ่า ทีนี้เราจะมาดูกันว่าเขาจะ
ใช่ เดี๋ยวจะกินไม่อิ่ม
เออ <chuckles> เขาต้องการวิญญาณมาเป็นสารอาหาร เพื่อจะให้ตัวเองเป็นจอมมารที่แท้ทรู
อืม
โอเค เรามาดูกันว่าเขาจะมีวิธีการทำยังไง และจะทำสำเร็จไหม จะช่วยชิออนได้ยังไงนะจ๊ะทุกคน ไปดูกันเลยใน อี พี นี้จ้า ไปด
ไปดู
ู
เกรี้ยวกราด อะไรอะ
เรียกค่ะ
อยู่ดี ๆ ก็เล่นคู่
คู่เชียร์เราเชียร์ริมูรุไง
อ๋อ
เดินไปอัดๆงี้เลยเหรอ
กลัวอะไรล่ะ ริมูรุบอกแล้วห้ามออมมือไง
เออ ใช่
เอาจริงได้เลย
เหมือนดู เหมือนถูกปลดแล้วไงว่าเออแบบ
พวกนี้อย่าลืมนะ เขาเป็นปีศาจที่วิวัฒนาการแล้วหมดแล้ว
มาก่อน อืม อืม
มีชื่อเสียงเรียงนามกันทุกคน เพราะฉะนั้นแข็งแกร่งไม่ใช่เล่น
อืม
ถ้าเอาจริงขึ้นมามนุษย์ต่อกรไม่ได้หรอก
ได้ยินว่าพวกปีศาจก็มีคนสวยด้วยนี่
เอาแหละ
เออใครเร็วใครได้เว้ย
แหม
เนี่ย
ใครเร็วใครได้ไม่รู้วะ
เจ็บอย่างเห็นว่ายังมีสมบัติเก็บไว้เยอะด้วย
ไม่ทันยอมหรอก
ว่าไงนะ
จริงเหรอน่าตื่นเต้นเนาะอืมก็นั่นน่ะสินะ
เออยอมไม่ยอมแน่นอน
พวกแกน่ะ
ฮะ
มีแรงจูงใจให้ทำก็ดีหรอก ตอนนี้พักผ่อนให้เต็มที่เถอะ กินเสร็จเมื่อไหร่ จะต้องเคลื่อนพลต่อแล้วนะ
ครับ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 
เสียใจด้วยคุณไม่ได้ไปต่อ
<chuckles> เออว่ะ <chuckles>
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
อ้าว กษัตริย์หลับว่ะ
ราชาก็มาด้วยเหรอ
อืม
หุ่นเชิดเปล่าเนี่ย หุ่นเชิดเปล่า
ทำไมนั่งหลับล่ะ
ไม่เชิดหรอก
เหมือนกษัตริย์ฟีดอะ
พวกนี้สินะที่ฆ่าพวกชิออน
<chuckles>
ดูท่าคงไม่ต้องให้อภัยกันแล้วสินะ
แค้นจริงจัง
ข้าจะให้พวกเจ้าเป็นอาหารของข้า เอาละเริ่มกันเลยดีกว่า
เพลงมา แน่ <giggles>
นี่คือสรุปว่าจะเริ่มกิน ณ บัดนี้แล้ว
อืม
ไม่แต่ว่าคือต้องต้องฆ่าให้ตายแล้วเป็นวิญญาณแล้วก็ดูดวิญญาณเข้าไปอย่างเงี้ย
โทสะแห่งทวยเทพ
ฮะนั่นมัน
มาแล้ว
เดี๋ยวพร้อม
ดูก่อนสิว่าว่าเขาจะทำกันยังไงบ้าง
เข้ามาใกล้กว่านี้จะไม่ปราณีแน่
อืม
คนที่จะไม่ปราณีคือข้า
เออ
กลัวที่ไหน
โทษทีนะ
เออ
เออ
กลายเป็นที่รองรับอารมณ์ของข้าแบบนี้
เอาวะ
เออ
ทำไมต้องเบ่งตา เบ่งตาแบบนี้เลย
เห็นหน้าตาเลยอ่ะ อย่างเท่
เออ
อย่างไวอ่ะ มันขี้ประติ๋วอยู่แล้วอะสำหรับเนบี้บาเนบี้มารุอะ
แต่เอาจริงๆนะคือถ้ามันมันมีมนุษย์ที่แบบพูดคุยกันแบบเออเราไม่น่าไปโจมตีหรือมีด้านดีๆให้เห็นบ้างก็จะสงสารอะแต่ว่ากี้ด้านบทสนทนาก็ไม่น่าสงสารละ
เสร็จแล้ว
ทำได้
เรียบร้อย
เหมือนพี่ช้าอยู่นิดนึงอ่ะ
ภารกิจเสร็จสิ้น เอาละหวังว่าจะไม่มีพวก
ไม่ตรงกันใช่ไหม
มาเดือดร้อนนะ
นิวเอ๋ยตามเข้ามาได้เลยพักพวก
พี่ลองกดพอด้านล่างแล้วลองรอดูมันหลดทันกันปะ
จัดทัพปกป้องทางการ
เหมือนอิงเร็วอ่ะ
เร็วเหรอ
ใช่ ตอนแรกเหมือนอิงสตาร์ทไปก่อนนิดนึง
ก็คือกาบิวไม่จำเป็นต้องจำหรอกถือว่าเป็นของขวัญก่อนตายก็แล้วกัน
เฮ้ย กาบิวก็เท่เหอะ
เขาเก่งเขาวิวัฒน์แล้ว
เขาเท่มานานแล้ว
เขามีไอ้นี่ไงไอ้สามง่ามที่ได้มาจากพ่อเขาน่ะ
อืมอืมอืม
โอ้
ตัวเอ
ขอประทานอภัยค่ะ คนพวกนี้ไม่ใช่ศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างที่คาดการไว้ตอนแรก
ลูกกระจอก
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น
เรียบร้อย
โอ้โหพวกคุณเอ๋ย
จะอยู่ที่ตะวันตก อย่างที่ท่านพี่โม
หล่อจุง
คาดไว้เลย
งั้นอาจารย์ก็จะไปเจอละสิถ้าอย่างนี้
เอ้ยไม่มีใครหนีออกจากเมืองมาสักคนเลยหรือไง
ขณะนี้ยังไม่พบศัตรูเหมือนเดิมครับ
เดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวรู้
ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนหรอกนะ
อ๋อเขาดักเอาไว้ไงกลัวว่า
ถ้าพวกปีศาจจะหนีออกมาก็มีแค่ทางนี้แหละ
รายงานไม่ได้โว้ย
เป็นงั้นก็ดีอยู่แล้ว
แตกมาแล้วยังไงล่ะ
ข้าขันไม้ขันมือจนอยากจะอาละวาดเต็ม
เดี๋ยวได้
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้
ความรู้สึกเจ้า
จัดให้
แหมทำเป็นได้ใจตัวเองโกงเขาอะไปบัฟเขาไว้อะ
หน้าว่าฝีมือตัวเองเจ๋งกว่าใคร มันสุดยอดไปเลย
เฮ้ยศัตรูบุกมาข้างหน้า
ดูดิเขาดูดีใจอ่ะ
สี่
ดูหน้ากอบตะ
มีแต่ของแกทั้งนั้นเลย
เออ
ดูกระดิ
ทำก๊อปโซอ่ะ
แค่นี้เองเหรอชิโอ้ตาแก่นั่น
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายหรอกเหรอ
เดี๋ยวมึงได้เอาอุ๊บขอโทษ เดี๋ยวได้เอาคืน
เอาว่ะ
นี่ก๊อปปี้ไรเดอร์เป็นไงล่ะ
ถ้างั้น
ชื่ออย่างเท่เลยนะ
ก่อนเลยนะ
กอบบินไรเดอร์
อย่าช้าแล้วกัน
เอาว่ะมีพลัง
ท็อปตาอย่างเท่
ธรรมดาที่ไหน
ใช้วิชาประหลาดอะไรกัน
นี่
อ๋อนี่ของศาสนาจักร
เอาว่ะ
คอมโบต่อเนื่อง
บาทาสะเทือนพิภพ
อุ้ยหนูสงสารคนทำทำทำถนนมากตอนเนี้ย
ก็เขาเป็นคนทำเองไง
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซ่อมได้
เยี่ยมนี่ฝีมือไม่เลวเลยชักสนุกแล้วสิ เดี๋ยวข้าเป็นคู่ต่อสู้ให้เองครับท่านโชโง่รบกวนด้วย
นี่ไงศัตรูเก่าศัตรูเก่า
มาแล้วสินะผู้อาฆาตของก๊อปโซ ว่า ผู้ปรับเจ้าไม่ใช่ข้าหรอกนะ
อ๋อ
วางใจได้เลย ข้าจะฟาดค้อนเหล็กให้อย่างสาสม
ฝากด้วยนะครับคุณเกลดู คุณก๊อปโซเป็นแบบนั้นแต่ก็เป็นคนนิสัยดีนะครับ
อืม
ยังไงสิ
ตัดตัดตัดภาพ
ที
ตัดภาพ
ก็น่าจะรีบวิ่งหางจุกตูดหนีไปแท้
ตัดภาพหาอาจารย์
ถึงสภาพข้าเป็นแบบนี้แต่ข้าก็เกลียดการพ่ายแพ้และอีกอย่างนะพอโดนเด็กถอนงอกเขาแบบนี้รู้สึกไม่สบอารมณ์เท่าไหร่
ๆเอ๊ะคงไม่ได้หมายถึงข้าหรอกใช่ไหมเนี่ย
นี่เจ้าคิดอย่างนั้นเหรองั้นก็ขอโทษด้วยก็แล้วกันเพราะสำหรับเจ้าไม่ใช่แค่นิสัยห่วยแต่สมองเจ้าก็ไม่ได้เรื่องด้วย
โดนด่า
โดนฟันไปครั้งเดียวคงไม่ช่วยให้เจ้าเข้าใจสินะหรือว่าแกล้งเลอะเลือนอยู่กันแน่
เห็นการเคลื่อนไหวว่ะ
ไม่จะให้ดูว่าเร็วไง
ไม่ก็อีกฝั่งเห็นแล้วไง เขาอ่านออกแล้วไง
เพราะข้าเองก็ใจร้อนจนแทบจะระงับโทสะเอาไว้ไม่อยู่ซะแล้ว
ว่า
อย่าทำให้ขำไปหน่อยเลยคราวก่อนเจ้าแพ้ข้าย่อยยับเลยนี่นะ
ก็คุณบัฟเขาอะ
อย่าได้ใจไปหน่อยเลยไอ้แก
ข้าไม่ได้แพ้เพราะฝีมือแต่เพราะพลังเวทนั่นต่างหาก
ใช่
เขาใช้อะไรได้บ้างล่ะ
เอ๊ะรู้ด้วยเหรอ
รู้ความลับของพลังก็จัดการได้ไม่ยากหรอก
น่าสนุกดีนี่งั้นเราลองมาประลองดาบแบบยุติธรรมกันหน่อยดีไหม
อืมคุณได้สิทธิ์นั้น
ได้อยู่แล้ว
เหมือนเขาไม่ไอ้นี่แบบไม่ไม่ถ่อมตนอะ
จะเอาแล้วนะ
มาลองดาบอะไรใช้พลัง
ขี้โกงนี่ว่า
โอ้โห
โอ้โหดูหน้าเขาซะก่อนดิขยี้ซะขนาดนี้
แกหน้าโง่โดนหลอกอีกแล้วนะ
เปรี้ย
เรียบร้อย
เป็นผุยผง
ช็อกเลย
โกหกนะ
เออใช้ลูกไม้ตื้นๆแบบนี้มาหลอกกันเนี่ยนะดูท่าข้าจะประเมินเจ้าสูงไปหน่อยไอ้เด็กน้อย
ไอ้แกเมื่อกี้แกทำอะไรอะ
อะไรกันมองไม่ออกเหรอนี่ก็แปลว่าฝีมือต่ำกว่าพวกปลายแถว
ไอ้แกว่าไงนะ
มันเกิน
พวกปลายแถวไอ้เด็กน้อย
อย่ามาดูถูกข้านะไอ้แกแห่งสวยเอ้ย
งั้นข้าจะแสดงแก่นแท้ของการใช้ดาบให้เจ้าเห็น
ว่ะ
แหกตาดูเอาไว้ให้ดีเด็กน้อย
หุบปากแค่พวกกระจอกยังกล้ามาอวดดี
โอ้โห
ทำไปก็เปล่าประโยชน์นะ
เล็กๆน้อย
Extra skill เนตรสวรรค์ของข้าเนี่ยสามารถรับรู้การเคลื่อนไหวรอบข้างเร็วขึ้นสามร้อยเท่า ถ้าแกงำเหงือกอย่างแกเคลื่อนไหวยังไงก็ไม่ต่างกับหยุดนิ่ง จงขาดสะบั้นตายไปซะ
โถยังมองไม่เห็นความจริงสินะ
ฮะ
ว่าใครช้า
ยังไม่เห็นทำใช่ไหมคอยเป็นเนตรสวรรค์ของเจ้าก็มองตามการเคลื่อนไหวของข้าไม่ทันหรอกไอ้โง่
ว่าไงนะ
เขาเร็วกว่ามากกว่าสามร้อยเท่ายังไงล่ะ
สายหมอสบักทารา
เออปานวาลีสักหนึ่งดอก
ยังคนละเรื่อง
ไม่สิขยับไม่ได้ เอ๊ะ
อู้
โดนไปจ้ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย คอขาดเลย
ความเร็วถูกปิดกั้น
นี่ไงถึงบอกว่าใช้ปานวาลีไงบั้นสะบั้นหัวไปเลยไง
ผิดเรื่องวะเนี่ย
มันจบแล้วไอ้เด็กน้อย
มันจบแล้วอิงมันจบแล้วเรื่องนั้นน่ะมันจบแล้ว
อยู่นี้ให้คุ้มค่าซะละสำนึกซะว่าที่ผ่านมาตัวเองได้กระทำเรื่องชั่วๆอะไรลงไปบ้าง
เรียบร้อย
ไปหนึ่งดอกหนึ่งคนจบไปละ
กลับมาฝั่ง
หนึ่งคนเนี่ย
ใช่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่นอนอยู่ใน
ในเต็นท์
เตียงอ่ะเออในเต็นท์อ่ะ
แต่คนนั้นเขาไม่ได้มี skill ต่อสู้เขามีแค่แบบ skill เวทมนต์ในการแบบ
เป็นลูกผู้ชาย
จูงใจฮะ
ไม่เห็นจะเข้าใจเลยนี่เป็นสงครามนะ ที่โกงตรงไหนการทุ่มเทสู้เต็มกำลังตั้งหากคือมารยาทการทำสงคราม
อย่ามาพูดบ้าๆนะมีแต่เจ้าที่สวมเกราะ
ใช่ลูกไม้
เต็มยศไม่อายบ้างหรือไง
ยิ่งพูดยิ่งไร้สาระนั่นเนี่ย
พูดไปงั้นแหละโทษทีนะข้าแค่คิดเล่นๆว่าเจ้าจะกล้าทิ้งเกราะเสงเคงนั่นหรือเปล่าเอาละตอนนี้เครื่องเริ่มจะร้อนซะแล้วสิคราวนี้ข้าจะเล่นของจริงบ้างแล้วนะ
ยอมทำลายกายาเหล็กไหล
คราวนี้ข้าจะใช้ร่างจริงสู้แหละนะช่วยทำให้ข้าสนุกหน่อยก็แล้ว
นี่มันอัตลักษณ์การแข็งตัวเหมือนกับ
เข้ามา
คิริชิมะใช่ไหม
อุ้ยโล่แตก
เฮ้ย
เกาะแตกเลย
เฮ้ย
เป็นอะไรไปซะแล้วล่ะตอบโต้ไม่ออกเลยสิท่า
เดี๋ยวก่อน
ปืนกิน
อะไรกันเนี่ย
งูเหรอ
พลังราชานี่ไง
อ๋อเออ
ความแข็งแกร่งของร่างกายเจ้าใช้ได้เลยนะ แต่ดูท่าจะแพ้พลังการกัดกร่อน
เออเออเออของของราชาของออกอะ
บ้าชะมัด
ออกหลอดอะ
เดี๋ยวจะช่วยให้สบายเอง
เดี๋ยวก่อน
สับเป็นหมูสับไปเลย
ยังสู้กันไม่จบอีกเหรอเนี่ย
เอ้า
อาจารย์นะ
โอ้โหก็กำลังจะจบแล้วเนี่ย
กำลังจะปลิดชีพพอดีเลยครับ
มีโอกาสมีมาคุยกันด้วยอะ
จะทำอะไรกับเคียวยะ
หมายถึงเพื่อน
อย่าบอกนะว่าไอ้ยาเอามาฝากด้วย
ยอมยัง ยอมไหม
หนีเลย
เอา หนีเฉยอยู่ดีๆหนีเฉย
บ้าชะมัดเลยทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้ด้วยเนี่ยคืนเป็นงี้คืนเป็นงี้ได้โดนฆ่าแน่
ใครอ่ะ
เพื่อนนางนอนอยู่ในเต็นท์
ราชา
ผู้หญิงไง ผู้หญิงคนหนึ่งอะ
ฮิระนะ
อ้าว อะไรเล่าโวยวายน่ารำคาญตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอุตส่าห์ฝันหวานถึงเรื่องสมัยก่อนนะคะ
จ้าแม่คุณ
ชานมไข่มุกที่ฮาราจูกุ
ขอโทษด้วยก็แล้วกันนะ
เอ๊ะ
เจ้าช่วยตายเพื่อข้าทีนะ
ฮะ
คืออะไรวะ
ดูพลังเหรอ
อะไรของเจ้าอ้อ
คืออะไรวะ
คืออะไรอ่ะ
ดูดกลืนพลังหรือเปล่า
เพื่อให้เป็นสองเท่าอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่หรอกเหมือนซ่อมแซมอ่ะเหมือนเอาพลังชีวิตมาใช้อ่ะ
ไม่ต้องให้ความสงสารมันแล้วล่ะ
เนี่ยคือกลายเป็นสองเท่าปะ
หนวกหูนะข้าไม่อยากตายนี่นะได้ยินไหมวจนะแห่งโลกบอกไว้เองเลยนะ ให้ข้าแลกด้วยวิญญาณของคิราระข้าถึงจะได้ skill ผู้อยู่รอดมา
ผู้อยู่รอด skill ผู้อยู่รอด
แห่งโลกไอ้หมอนี่เลยได้ skill ใหม่ที่เล็งเอาไว้แต่แรกยังงั้นหรอกเหรอ
ท่านริมูรุบอกว่าการฆ่าพวกพ้องเป็นความผิดมหันต์
หุบปากไปไอ้พวกหนอสวะแค่ชนะก็พอไม่ใช่เหรอ
นี่ไงริมูรุถึงบอกว่ามนุษย์มันมีทั้งคนดีและคนไม่ดี
ดูซะทั้งพลังจอมทำลายที่เสริมการโจมตีและผู้อยู่รอดที่เสริมการป้องกันฟื้นฟูด้วยความเร็วสูงและลบล้างคุณสมบัติแค่นี้ก็ไร้
ใจร้ายมากเลยอะ
ต่อให้ผลกระดูกหรือสมบัติศีรษะร่างข้าก็จะถูกฟื้นฟูในพริบตาเป็นไงเจ้าพวกสวะ
ขี้โกง
นี่แหละสิ่งนี้แหละนี่แหละคือพลังที่แท้จริงของข้า
ให้ข้าช่วยไหมล่ะ
ไม่จำเป็น
เอาวะ
โกรธจริงละ
พวกเจ้าจะเข้ามาพร้อมกันสองคนเลยก็ได้นะ
ดูมั่นใจฝีมือต่อสู้ไม่เบาเนี่ยงั้นข้าจะสู้ในมือเปล่าก็แล้ว
นี่
เป็นเท่หน่อยเลยเจ้าก็แค่อยากใช้ข้ออ้างเวลาแพ้แล้วสิไม่ว่า
นี่
เดี๋ยวด้วยเขาก็เท่แล้วเนี่ย
หมัดเดียวปลิว
ไงล่ะ
เออเป็นไง
ปิวเลย
อีกอุ้ยนี่หว่าอย่างเงี้ย
พลิ้วจัดพลิ้วอะไรขนาดนั้น
อุ้ย
ฟื้นฟูสิฟื้นฟูไป
คือถึง ถึงจะฟื้นถึงจะฟื้นฟูได้
ฟื้นฟู เออ
ไปดูหน่อยว่าพลังฟื้นฟู
ก็เจ็บหนักอ่ะ
เออ
นั่นจะอยู่ได้นานแค่ไหน
ทรมานกว่าเดิมอีก แทนที่จะตายง่าย
เออ
เออ
<chuckles>
อืม
อยากฟื้นฟูนัก
ๆไปทรมานไปแล้วกัน
อย่างนี้คือแบบตายไม่ได้อ่ะเออ
อยากตายก็ไม่ได้ตาย
อื้อฮือ
เออ
ตำเป็นโมจิเลย
อืม
เออ เอออย่าพูดดิพูดแล้วอยากกินว่ะ
<chuckles>
เดี๋ยว
อืม
ฟื้นฟูกลับมาอีก <chuckles> ชีวิตติดลูปไปมึง
เนี่ยฟื้นฟูฟื้นฟูกลับมาอีกแล้ว
อือฮึ
<giggles> ติดลูป
ชีวิตติดลูปอ่ะเออ
แค่ล้อเล่นเองครับ ไม่ได้ตั้งใจแค่เลิกไปหน่อย
ไม่ทันแล้ว
ช่วยไว้
เกลโดเอ๋ย
จะเช็คบิลเดี๋ยวนี้ครับ
ดีนะเนี่ยนึกตอนแรกคิดสภาพนึกว่าจะดึงหัว
โอ้
จะผ่ากะโหลก
กับตัวออกอย่างเงี้ย
บ้
ในดาบเดียวเลย
เครื่องประหารหัวหมู
า อีนั่นไทยไททันแล้ว
จะช่วยปลดปล่อยจากความทรมานให้เอง
กลัวแล้วหนีอะ
ป้าบ
เรียบร้อย
ใครก็ขวางอ่ะใครขวางอ่ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ใครอ่ะ
มีแค่โชงโงะที่รอดมางั้นเหรอ
อาจารย์ของเขาเหรอ
เป็นข้าที่พลาดเองดูเหมือนจะประเมินพลังของ
อาจารย์อ่ะ
ใช่ๆๆอาจารย์เขา
ปีศาจผิดไปเยอะเลย
คุณราเซน
คุณรา
ช่วยข้าด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เซน
ครับ
อาจารย์นี่คนที่ควบคุมดูแลเขาอยู่ไม่ใช่เหรอที่
อืม
คุณราเซน
เขาเรียกว่าตาแก่อะ
ออกลอด แข็งแกร่งยังไม่น่าเชื่อ ถึงว่าพวกโชงโงะถึงเอาชนะไม่ได้ถอยกันก่อนดีกว่า
อย่าหวังเลย
ถอยออกมาเกลโด
นี่เขาโจมตี
ถอยทัน ถอยทัน เหมือนเบรกทัน
เอ๊ะ <laughs> รักแหลมมาก มองเห็นกับดักด้วยงั้นข้าควรระวังเจ้ามากกว่านี้สินั่นเนี่ย
อุ๊ย
ไอ้เฒ่าทานุกิเจ้าระแวงข้ามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ข้าเปล่าสักหน่อยเผ่ายักษ์เอ๋ย
อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องความแข็งแกร่งก็ต้องระวังออกลอดเป็นเรื่องธรรมดานี่นะ ถ้างั้นข้าต้องขอตัวก่อนถ้ายังไม่ตายไว้เจอกันสมรภูมินะ
ไม่มีอีกแล้ว
หืม
เพราะสมรภูมิที่พวกเจ้ากำลังมุ่งหน้าไปเป็นที่เดียวกับที่นายท่านข้าไป
นายท่านเหรอ ยายแม่มด ฮินาตะซาคางุจิน่าจะจัดการแล้วนี่นะ ยังไม่ตายเหรอ
สิ่งที่พวกเจ้าทำมันเกินไปมากแล้วบังอาจไปกระตุกหนวดของคนที่ไม่สมควรจนเขาโกรธจนเนื้อเต้น น่าเห็นใจจริงๆคงต้องตายศพไม่สวยซะแล้ว
ชอบสำนวนเมื่อกี้จังเลย
อืม
<laughs> พูดอะไรไร้สาระแต่ข้าจะถือว่าเป็นคำเตือนจะรับฟังไว้ก็แล้วกัน งั้นก็ลาก่อน
มันจะดีเหรอครับ ปล่อยให้จอมเวทนั่นหนีไปได้นะ
มันก็ต้องไม่ดีอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าเราสู้กันทุกคนที่อยู่ที่นี่คงตายกันหมดแน่โอ้ นั่นก็เพราะว่าเจ้านั้นมันได้ติดตั้งเวทอะตอมพิฆาตให้ทำงานหลังจากที่ตัวเองตาย
ว่าไงนะ
เอาเถอะนะถ้าเป็นท่านริมุรุคงไม่มีปัญหาอะไรหรอก
นี่ใครจุด
เอียงวะ อ๋อโอเค
ทำคริสตัลไง
อืม
อืมอืมอืมต้องทำเพิ่ม
ท่านริมูรุ อุปกรณ์เวททั้งสี่ทิศถูกทำลายหมดแล้วครับ
เข้าใจแล้วกลับเข้าเมืองแล้วไปเฝ้าเอาไว้นะ
ครับ
เอาละเป็นไงมหาปราชญ์รายงานคำนวณสูตรเวทเสร็จสิ้นแล้ว พร้อมใช้งานได้ทุกเมื่อ
คำนวณสูตรด้วยเหรอ
เวทอะไรวะ
อืม
เตรียมการพร้อมหมดแล้ว
เวทชุบชีวิตหรือเปล่า
ไม่รู้
อย่างน้อย ก็จงรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นประโยชน์ต่อการวิวัฒนาการของข้า
ไม่วิวัฒน์ง่ายๆหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวจะจบตอนก่อนแล้วนะ
ไม่ทันหรอก
ขอโทษครับช่วยได้มากเลย
ไม่ต้องคิดมากหรอกโชโงะเอ๋ยยังไงเจ้าก็เป็นกำลังสำคัญของอาณาจักรฟามุสเรา
คราวหน้าต้องชนะ
แค่เปลี่ยนที่ตายหรือเปล่าวะคู่นี้
จริงด้วยสิ
นั่นเลย
ไหน ดูเหมือนบาดแผลตามร่างกายจะหายดีแล้วคงเป็นเพราะ skill ใหม่ที่ได้รับมาสินะทำได้ดีมาก เดี๋ยวข้าจะร่ายเวทรักษาเผื่อไว้หน่อยก็แล้ว
ทำไม end credit มาแล้ววะ
อืม
ฮะ
อุ้ย
แย่งมาอีกทีเหรอ
ตายเออ
สังหารดวงจิตเขางั้นเหรอ ไม่เร็วกว่ากำหนดไปหน่อยเหรอ
ก็ช่วยไม่ได้นี่นะ เจ้านี่แทบใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้อีก
หรือว่าสังหารดวงจิตแต่ร่างกายเก็บไว้เหรอ
ที่ไม่ท่านได้มอบพลังจอมผ่าสะบั้นของเคียวยะ และเจ้าแห่งคำ
ยืมร่างอย่างเงี้ยเหรอ
ล่อลวง ของที่ลาละให้เจ้าก่อน
ไม่เป็นไรหรอก ค่อยไปหวังคราวหน้าก็ได้ แต่ท่านแน่ใจนะว่าทำแล้วจะได้ผลน่ะ
วางใจเถอะก็ไม่ได้ทำแบบนี้ครั้งแรกสักหน่อยนี่ เทียบกับ Reincarnation ของอาจารย์ข้า skill Possession ก็ไม่ต่างอะไรกับของเด็กเล่น
สิงสู่
สิงสิงเอาร่างมาใช้อะ เรียบร้อย
ย้ายร่าง
ย้ายย้ายเอาดวงจิตตัวเองไปใส่ในร่างที่เป็นหนุ่มกว่า
เพื่อ
จะเอา skill ไงเอา skill
เอา skill เอา skill
ท่านราเซนอย่างนั้นเหรอ
แล้วเจ้าเห็นเป็นใครอื่นอีกหรือไงล่ะ เจ้าคิดว่าข้าอยู่รับใช้อาณาจักรฟามูสมากี่แรมปีกันแล้วล่ะ
เรื่องนี้มันคุ้นๆอย่าง
เท่านี้ตัวข้า ก็กลายเป็นมนุษย์มารผู้แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรฟา
เหมือนในนารูโตะเลย
มีดวงวิญญาณที่ไม่ดับสลายกับร่างที่ไร้
โอโรจิมารุเหรอ
เออ
เห็นร่างโชโงะพูดอะไรแบบนี้แล้วมันรู้สึกพิลึกจังเลยฮะ
เอาละ
อ่ะเปลี่ยนชุดแล้ว
รายงานราชาเอ็ดมาริส พร้อมพาร่างใหม่ไปทักทายกันหน่อยดีกว่า
เฉยเลย
ถ้าเป็นข้าในตอนนี้ อาจจะโค่นจอมมารลงสำเร็จก็ได้
โอ้ จบ
ยังหนา
ได้กลับหรือเปล่าเหอะ
นี่ไง
เรียบร้อยการ
ออกแล้ว
คุมไปแล้ว
Anti-Magic Area ติดตั้งเสร็จสิ้น
Anti Magic Area
จะไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ค่ะ
เอาว่ะ
จะไม่ปล่อยให้ใคร รอดไปได้
เอาว่ะ จะดูดแล้วแหละ ฝนพิษเหรอ
อยู่กลืนกินปะ
ฝนพิษเหรอ
กลืนกินไง
หยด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 แล้วก็อะไร
อะไรกันเนี่ย
แล้วก็บลุบ
เหมือนร่างแยกเขาปะ
เข้าไปไง เออร่างแยกใช่พี่ว่าน่าเหมือนร่างแยก
ตายซะด้วยแรงทะลุทะลวงจากโทสะของพระเจ้าเมกิโด
นี่คือชื่อท่าเหรอ
น่ะเห็นปะ
เหมือนกระสุนเลยอะ
โอ้ย
รายงานผู้เสียชีวิต หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยสาม
แต่ก็ดูแบบ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
มันช้า
ไม่ได้ดูรุนแรงเนาะ
ช้ามันช้า
ไม่แต่คือแบบโอเคเห็นภาพแบบไม่ได้ดูรุนแรงมาก
ก็คือปุ๊บตายเลยไงไม่ต้องแบบไม่ต้องทรมาน
เหมือนยิงหัวยิงหัวยิงหัว headshot headshot headshot
เออ
สี่พันสองร้อยสิบสี่ สี่พันแปดร้อยสาม
กลัวมันจะมีคนมาขวางก่อนอะดิ
ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
ก็ไม่ได้ไม่ได้ช้าเลยนะทีละพันคนอะ
ตอนหน้า กำเนิดจอม
เอาว่ะ
เอาว่ะ
ได้เป็น
กำเนิดจอมมารแล้วอ่ะ
ได้เป็น คุณได้ไปต่อ
อืม คุณได้ไปต่อค่ะ เอาค่ะ ก็คือทั้งหมดทั้งมวล มันมาก มันตอนที่เขาแก้แค้นเหล่าเหล่าผู้ถูกอัญเชิญมาที่เป็นมนุษย์ต่างโลกอะแล้วถูกอัญเชิญมาในโลกเนี้ยที่เขาไปทำร้ายฝั่งทีออนอะเนาะ พวกก๊อปทรงก๊อปโซ พวกอาจารย์ แล้วก็เกลโดอะเนาะ
อืม
เออ
เราก็สะใจไปด้วยเราเป็นพวกแบบ
จริง
เลือดล้างเลือด
อืม
เราไม่หัวรุนแรงแต่เมื่อไหร่วะ
เออ นั่นน่ะสิ พอคิดไปคิดมา เออทำไมวะ
ไม่หรอก
เราควรจะแบบเฮ้ย
ประเด็นคืออ่ะคือด้วยความที่ว่ามาฝั่งมนุษย์อะฝั่งมนุษย์ในเรื่องเนี้ยเขาไม่ได้แสดงฝั่งที่เรารู้สึกว่าไม่ไม่สมควรฆ่าให้เราเห็นอ่ะ เราก็เลยไม่มีความเอ็นเอียงไปฝั่งนั้นเลย เออ
ต้องบอกว่าบุคคลสามคนเนี้ยที่ถูกอัญเชิญ
ไม่ใช่แค่สามคนหมายถึงทั้งในกองทัพอื่นในกองทัพด้วย
อ๋อ
คือถ้าเขาแสดงแบบว่าด้านเป็นมนุษย์ รู้สึกว่าเฮ้ยเขามีครอบครัวที่ต้องกลับไปดูแลนู่นนี่นั่นถ้าแบบฉายภาพอื่น
คนละ feel
เออมันเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยมันฆ่ากันนะเว้ยนู่นนี่นั่นใช่ไหมอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนตอนเราดูไททันอย่างเงี้ยที่เราจะรู้รู้จักคนบนเกาะมาเลแล้วก็รู้จักคนบนเกาะเอลเดียเราก็จะรู้สึกว่าฆ่ากันแล้วมันแบบเศร้าอะอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เรามีแต่ความสะใจ
ไม่แล้วเขาไม่มีการที่จะแบบรู้สึกว่าแบบเออเราเลิกแล้วจากกันเถอะเอออะไรอย่างเงี้ยเลยไม่มี
สำนึกผิด
บอกว่า
อืม
เหมือนแบบ เอามาต่อสู้กันเถอะดูอย่างไอ้ที่ฟันดาบอะไอ้ชื่ออะไรนะคนนั้นที่หน้าตาหล่อๆอะ
อืม จำไม่ได้
แต่จิตแต่แต่หน้าหน้าตาหล่อแต่จิตใจไม่ค่อยดี <laughs>
หนูว่าเขาหน้าตาเจ้าเล่ห์
อืม
เออที่เขาแบบโดนหลอกอีกแล้วนะไอ้ตาแก่ที่เอาแบบมีดแล้วแบบพุ่งออกไปแบบหลายๆอันน่ะคือไม่ได้มันแล้วก็อีกคนนึงก็คืออีโช
สมควรตายว่างั้น
เออสมควรตายแล้วก็โชโงะอะชื่อโชโงะใช่ไหมเออที่แบบฆ่าเพื่อนตัวเองเพื่อจะเอา skill เขามาอะมันก็หือ
คนนี้คือเลวร้ายมากอะ
เออฆ่าเพื่อนตัวเองเพื่อที่จะเพิ่ม skill ให้ตัวเอง แต่ไม่ได้ขโมย skill เขานะ
เออ
อา
ดับเบิล ดับเบิล เข้าไปถูกเปล่า?
เออเหมือนกับว่า เหมือนกับน่าจะ หนู มัน มันคงมีเงื่อนไขในการเพิ่ม skill นั่นแหละว่า ถ้าสมมุติว่าไปดึงพลังเวทจากคนอื่นมา มันน่าจะช่วยได้ อะไรอย่างเงี้ย
อืมเขามี skill ผู้อยู่รอด
แต่สุดท้าย
อืม
แต่สุดท้ายก็คือโดน ต่ออีกทีหนึ่ง
ก็เกือบ จริงๆแล้วถ้าถ้าคนที่ที่เป็นจอมเวทคนนั้นน่ะที่เป็นอาจารย์หรืออะไรบางอย่างน่ะที่เขา
ไม่ใช่อาจารย์ เหมือนเป็นผู้ควบคุมมากกว่าที่ตอนแรกเขาเรียกว่าเป็นแบบ
เออที่เขา ตาแก่
ตาแก่เออ
ถ้ามีโอกาสฆ่าก็จะฆ่าได้จะจะฆ่าอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะไม่น่ามาขวางอ่ะพูดเลยถ้ามาขวางถ้าแบบไม่ขวางป่านนี้ไปแล้วสู่ขิต
เขาก็ไม่
อืม
พูดเลย
ได้ไง อันนี้เขาก็
เขาต้องขวาง เขาต้องการร่างไง
เออ เขาก็ไม่ได้ ถูกเปล่าล่ะ
อืม
แต่พอพูดไปอะ พอ พอตาแก่คนนั้นที่ได้ ได้ skill ใด ๆ ไปแล้วอะ ก็มีประโยคหนึ่งที่บอกว่า เผลอ ๆ อะ ความสามารถเขาตอนนี้อาจจะฆ่าจอมมารได้เลยนะ อันนี้ก็น่ากลัวนะ อาจจะเป็น
อ้าว ฆ่าจอมมารได้
คู่แข่ง
แต่ฆ่าจอมมารที่แท้จริงไม่ได้นะ
อา เดี๋ยวรู้เนี่ยแหละเดี๋ยวแต่ว่า
ไม่เขายังว่าเขาเขาแค่เขาแค่เหมือนกับว่าเดาหรือเปล่าว่า skill เขาพอมันมีเพิ่มมากขึ้นแล้วนะ
อาจ
ใช
อะไรอย่างเงี้ย
จะ
่
อาจจะแค่หลง
นั่นแหละ
เออ
ตัวเอง เงี้ยเหรอ?
ใช่ใช่เหมือนไอ้นั่นไงเหมือนไอ้โชโชโงะเมื่อตะเกียเออว่าได้
ชะโง้อะเหรอ?
skill ผู้อยู่รอดแล้วแล้วก็มี skill ไกลเหล็กไหลของตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คง ก็คงจะได้ไปต่อสู้กับท่านริมูรุหรือเปล่า ตาแก่คนนี้
เอาเป็นว่านะ คนจากฝั่งอาณาจักรฟามุสตอนนี้สำหรับเรามันคือตัวร้ายตัวร้ายอะ
เออจริง
สร้างมาเพื่อเป็นศัตรูโดยเฉพาะ
จริงจริง
อืม
จริง
มองดีไม่ได้เลย
งั้นคือคนในอาณาจักรฟามุสอาจจะไม่
ใช่ สมควรตาย
ไม่เป็น
รู้คิดในแง่ดีไปหรือเปล่าแต่ว่าไอ้ไอศาสนจักรอะ <chuckles> ก็คิดต่อปีศาจเป็นแง่ลบร้อยเปอร์เซ็นต์
ศาสนาจักร
อืม
อะไรคือการปลูกฝังให้เขาคิดแบบนั้นวะ
เอาก็ศาสนา
อ้าว
แนวคิดทางศาสนาไง
จักรก็ปีศาจนะเออปีศาจก็
เออ
อืม
คือไม่ดีไง
อะ เอาง่าย
อืม
ๆ อย่างเราเองเหมือนกันนะ บอกมีคนเป็นปีศาจ เราก็จะมองว่าเขาเป็นคนไม่ดีถูกเปล่า ก็เหมือนกันแหละ
อืม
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 ประมาณประมาณนั้นเราจะมาดูกันต่อว่าใน อี พี หน้าค่ะว่าจอมมารที่แท้ทรูจะรวบรวมได้ขนาดไหนแต่วิธีการเขาเรียกอะไรนะวิธีการฆ่าของริมูรุอะ
ไม่ได้ดูแบบ ตอนแรกแอบ
ไม่ได้ดู
ไม่
คิดเหมือน
รุนแรง
ไม่ได้ดูโหดแบบ
กันว่าแบบ
เอ
เออ
ตุ๊บเดียวเลยนะ
อ
เออตอนแรกแบบ
อืม
ตุ้มเดียวอย่างเงี้ย
กลัวเหมือนกันว่าแบบเราจะเจอ คือด้วยความที่ไททันมันฝังตา ฝังใจเราเอาไว้อะ คือมันกลัวมากเลย กลัวว่าแบบแม่งจะ จะ จะฆ่ากันแบบลักษณะไหนวะ สองหมื่น
เออ
คนกูจะต้องดูแบบ
กลัวจะเลือดสาดกระฉูดแบบโหตาย
เออ <chuckles> กูจะ
ใช่
แล้ว
ต้องเป็นลม
ๆนี่
อ๋อ
หรือเปล่า
มันยังดูอ่อนโยนอยู่เนาะ มันแบบลักษณะ
ใช
อืม
การฆ่าแบบ
่
แบบปึ้งเดียวแล้วตาย ๆ ๆ แบบไม่ได้แบบเลือดสาดขนาดนั้น
เออแล้วก็จุ๊ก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 เออแบบไม่ค่อยรู้ตัวด้วยเดินเดินอยู่ก็จุ๊ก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 อย่างเงี้ยอืม
แต่เร็วนะทีละพันคนเลยนะพี่ไม่ช้านะ
อืม
ฆ่าทีละพัน
อืม
คน พัน คน พัน คนเลยอะ อืม
อืม ไปเราไปดูต่อใน อี พี หน้านะคะสำหรับ อี พี นี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดกระดิ
กระดิ่ง
ง รับชมเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะได้ที่ ไอ ชี อี นะคะแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นใต้ description ค่ะสำหรับ อี พี นี้พวกเราทั้งสี่คนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย